คือคุณปู่ท่านหนึ่งที่เคยถอยรถทับหลานไปอ่ะ คุณปู่ทำใจไม่ได้
โอ้
ผูกคอเสียชีวิต
โอ้
ตามหลานไปครับ
ใหม่ บัตรเดบิต Be First Digital ธนาคารกรุงเทพ ล็อกข้อมูลบัตรไว้กับคุณเท่านั้น control ทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองช็อปปลอดภัยกับบัตรที่คุณ control ได้ สมัครบัตรเลยวันนี้ผ่าน mobile banking
ผมสุปกรณ์จุลสวัสดิ์เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนมะพร้าวน้ำหอมบ้านกลางคลองตาปังครับ เริ่มจากเราเป็นผู้ปลูกมะพร้าวแล้วเราก็มาเจอราคาผลผลิตตกต่ำเราอยากจะมาช่วยกันถึงได้มาตั้งกลุ่มเป็นวิสาหกิจจากที่เราล้นตลาดเราก็จะมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าแล้วเราหาตลาดขายได้ครับ สินค้าที่เหลือจากการแปรรูปเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อเพิ่มมูลค่าตัวเราอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ผมได้ไปปรึกษากับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับเลยเป็นที่มาของมะพร้าวน้ำหอมอัดเม็ดโคโค่เชยบ้านแพ้วอายุเขาจะอยู่ได้นานหกเดือนถึงหนึ่งปีเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันสามารถไปหาตลาดได้ต่างประเทศได้เลยครับผม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาช่วยพัฒนามะพร้าวน้ำหอมของเราเนี่ยเพื่อเพิ่มมูลค่าได้อาจารย์มาสอนกับวิธีการผลิตเอาน้ำมะพร้าวไปผ่านขบวนการพิดายเมื่อพิดายเสร็จเอาไปบดให้เป็นผงเสร็จแล้วก็ถึงได้มาเข้าบล็อกเพื่อจะมาอัดให้เป็นเม็ดออกมาเป็นมะพร้าวน้ำหอมอัดเม็ด สิ่งที่เราได้รับจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยผมว่าดีมากๆเลยครับตรงเนี้ยเราสามารถเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชนมะพร้าวน้ำหอมบ้านกลางคลองนาปังของเราครับผม เราทำงานก็คือด้วยใจเราทำด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้เนี่ยคือหัวใจหลักของกลุ่มเราครับผม
ในช่วงวัย ห้าสิบ ผมยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่ท้าทาย ไลฟ์สไตล์แบบผมควรเลือกความคุ้มครองแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ หมดกังวลกับค่าห้องและค่ารักษาพยาบาล ผมเลือก Elite Health Plus
เมื่อแม่ไม่อยู่
หนัก หนักแค่ไหนก็ไหว ใหม่ Bliss Baby ทั้งสะอาดอ่อนโยนต่อผ้า ใช้สารทำความสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีต้นกำเนิดสกัดจากธรรมชาติ
ใจเต็มร้อยอ่อนโยนเต็มที่ Bliss Baby
โอ๊ย จุดดำทั้งเข้มทั้งใหญ่ทั้งเยอะ
ลองการนิเย่เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งวิตามินซีเข้มข้น สามสิบ เท่า ช่วยลดเลือนจุดทั้งความเข้ม ขนาดและจำนวน
จุดดำดูลดเลือนใน สาม วัน
ใช้คู่ครีมหน้ายิ่งพุ่ง
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสานสามส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ พาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดสู่ความ unseen ของเมืองไทย เพื่อท้าทายความเป็นหนึ่งในทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of all roads
พร้อมแล้วจ้า
ต้มผัดแกงทอดเดิมๆ
แต่แพทมีคนออร่อยชัวร์เพิ่มเนื้อหมูเครื่องเทศหอม ปรุงได้หลากหลายกว่า สิบสอง วิธี อร่อยนัว
ขอกลับบ้านหน่อยนะ
คนออร่อยชัวร์นัวทุกจาน
มากกว่าคำว่าภูมิปัญญา มากกว่าเรื่องความคิดสร้างสรรค์ มากกว่ามรดกทางศิลปะและวัฒนธรรม กับงานศิลปชีพประทีปไทย โอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมี สิบสองถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีค่ะ
จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
ให้งานซักเป็นเรื่องง่าย
ระวังลาบเป็ดเป็นลาบเปรอะข้าวซอยไก่เป็นข้าวซอยเกลือต้มยำกุ้งเป็นต้มยำกุ้งจัดการคราบเจ็บด้วย Attack Easy มีพลังขยี้ขั้นเทพสิบแรงมือคราบอาหารงานง่ายซักสบายด้วย Attack Easy
ใครๆก็เลือกดีน่า
ว้าว
เราเลือกดีน่างาดำนมถั่วเหลืองบวกงาดำดีน่ามีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระสองเท่าจากสูตรเดิมเลือกสิ่งดีๆในแบบคุณดื่มดีน่า
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
จะเมนูไหน ก็อร่อยเต็มที่ได้เหมือนกัน กับเป๊ปซี่และเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
รสดีเมนู
โอ้ อร่อยเข้มข้นใช้อะไรอ่ะ
รสดีเมนูพะโล้
หอมถึงเครื่องพะโล้แท้ๆ
อร่อย
การันตีซองนี้รสดีเมนูพะโล้เข้มข้น confirm
เค เอฟ ซี เสนอ All in One Bucket พบกับวิงแซบสี่ชิ้น ไก่ทอด ห้า ชิ้น เฟรนช์ฟรายส์และมันบด จัดเต็มขนาดนี้ใครๆก็อิน All in One Bucket เพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้
เด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยค่ะ คนทั่วไปเขาอาจจะมองว่าจะทำอะไรไม่ได้ แต่แม่เชื่อมั่นว่าเขาจะทำได้ จริงๆแล้วมันก้าวข้ามที่เขาบอกว่าเด็กพวกนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราว่าลูกเราทำได้ มันเป็นพลังใจอย่างหนึ่งอะให้เรายิ้มยิ้มสู้ต่อไปค่ะ
ไม่ว่าจะกี่เหตุผลให้แบรนด์ก้าวไปกับคุณ ทำเพื่อลูก ทำเพื่อส่วนรวม
ลดแรง เจ็ด วัน สอง ขวด เก้าสิบเจ็ด บาท ถึง สิบ สิงหาคมนี้หรือสั่งเลยที่เซเว่น เดลิเวอรี่
สนับสนุนโดยปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวินมาวินมาวิน ผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่ตรา เอ เอฟ เอ็ม เมนโทลทัมแอคเนสซีรีส์ใหม่ clean มัน clean สิว feel สะอาด
เจ็ดโมงยี่สิบสามนาทีวัยรุ่นสมัยนี้โหดจริง
อืม